อาร์ต พศุตม์โพสต์ความหมายที่แท้จริงของพอเพียง คนแห่ชมชัดเจน เป็นอีกนักแสดงหนุ่มที่ไม่ได้เอาดีแค่งานในวงการบันเทิง แต่ยังขยันทำกินผันตัวเองมาเป็นพ่อค้า แล้วรุ่งสุดๆสำหรับอาร์ต พศุตม์กับธุรกิจขายหมูกรอบที่ขายดี จนมีคนต่อคิวรอซื้อเพียบ โดยล่าสุดค่ะอาร์ต พศุตม์ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ออกบูธแฟชั่นไอแลนด์นะครับ แบบนี้เขาเรียกพอเพียงจ้ะ ไม่จำเป็นต้องทำตัวจน ไม่จำเป็นต้องทำไร่ทำสวน ไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ลำบาก พอเพียงคือรู้จักประมาณตนเอง พอใจในสิ่งที่มี ไม่ใช้ฟุ่มเฟือยจนเกินตัวเอง ไม่คดโกงใคร ไม่ได้อยากได้อยากมีจนเกินกำลัง ขณะในคลิปค่ะที่เจ้าตัวได้ลงก็เป็นคลิปขณะที่ให้สัมภาษณ์ถึงการทำธุรกิจ ขยันทำมาหากินว่า เอาจริงๆ ชาตินี้อยู่สบายๆแล้ว ไม่มีทางที่จะลงทุน 10 ล้าน เพื่อเสี่ยงวัดดวงเอาเงิน 100 ล้าน ไม่เอาแล้ว แต่ถ้าล้านหนึ่งจะมีเพิ่มขึ้น 5-6 ล้านโอเค งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามากดไลค์รัวๆ พร้อมกับชื่นชมหนุ่มอาร์ตกันยกใหญ่ มองว่าทัศนคติดี ยกให้เป็นดาราคุณภาพ ทั้งนี้อีกด้านก็คาดว่าเจ้าตัวออกมาโพสต์แบบนี้ เพราะจะโต้กลับโน้สอุดมที่ออกมาเดี่ยวพาดพิงถึงความพอเพียง จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ